Like Nastya.
นาสยาหวัดดี ไปเล่นข้างนอกกันเถอะ
วิดีโอ
เฮ้ย ราตรีสวัสดิ์คุณผู้หญิง
วิดีโอ
หืม ฉันคิดอะไรออกแล้ว โอเอนะ โอเอ โอเอนะ โอเอ นาสยาช่วยทีเขากำลังร้องไห้ นาสยา โอเอนะ โอเอ โอเอ
โอเค
โอเอ โอเอ
พ่อก็ปิดเครื่องสิไม่เห็นยากเลย
น้องกำลังป่วยนะนาสยา
ก็แค่เนี้ย
โอเอ โอเอ โอเอ
แค่ปิดเครื่องก็เงียบแล้ว วิดีโอ
หวีผมให้ฉันทีสิ หวีผมฉันให้หน่อยนะ
ทำไมพ่อเล่นอะไรเป็นเด็กไปได้
ได้โปรดนะ
ก็ได้ก็ได้แป๊บเดียวนะ
โอ้ย พุ พุ โอ้ย อ่ะ
พ่อก็น่าจะเอาออกตั้งแต่แรก
อืม
เย้
อืม อืม เออ ไอศกรีมนี่อร่อยจังเลยนะ อืม อือหือ อืม ฮ่า เรื่องนี้ยังไงก็ต้องจบ ตอนนี้กำลังจะมีคนที่ต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้
พ่อคะ พ่อคะเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย พ่ออยู่ไหน <gasps> ว้าว
ใช่
พ่อหนูขอแกะได้ไหม
ใช่ แน่นอน โอ
ว้าว้ ว้าว
ว้าว
ทำสไลม์กัน สีฟ้า
เออ มันโอเคไหม <gasps> ว้าวสีสวยมากเลย
ว้า ว ว้าว
อืม
เฮ้ย
อุ๊ย <laughs> โอ้
สลามเหนียวจังเลย ว้าว
โอ้ หวัดดี ผมรู้แล้ว ผมเล่นกับลูกสาวอยู่
นี่อะไรอะคะ ว้าว หนูสวยไหม
ลูกน่ารักมาก
ว้าว วันนี้นอนทั้งอย่างนี้เลยได้ไหม เพื่อนๆอย่าเล่นมือถืออย่าเล่น iPad จนติดงอมแงมนะ เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ดีกว่านะ ใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ ใช่
มาเรียนกันได้แล้ว ทำตัวแบบนี้ไม่ดีเลยนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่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 ทีนี้ดูที่จอนะ พ่อหนูขออันนี้ได้ไหม อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ อันนี้ซื้ออันนี้ให้หนูด้วยนะ
นาสยาเราไม่ค่อยมีเงินนะ
จะเอาอันนี้ด้วย
ไม่ได้นาสยาพ่อขอโทษ
จะเอา จะเอา จะเอา
ไม่ไม่ไม่ไปกันเถอะไปกันเถอะ
จะเอา จะเอา บอกว่าจะเอา
โอ้พระเจ้าฉันควรทำยังไงดี
เข้าใจไหมว่าทำตัวแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ หยุดซนกันได้แล้วนะ มาดูวิดีโออีกอันนึง
เจ๋งใช่ไหมล่ะ <gasps> นาสยา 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 อยู่ไหนนะ นาสยา นาสยาลูกอยู่ไหนออกมานะ นาสยา
พ่อคะหนูอยู่นี่
อยู่ไหน ลูกอยู่ไหน นาสยาลูกอยู่ไหน นาสยา อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพ่อไม่เล่นละพ่อคะไปไหนแล้ว พ่ คะ พ่อคะหายไปไหนแล้วอะ พ่ออยู่ไหน พ่อไปไหน หาพ่อไม่เจอ หนูหลงทางแล้วอะ หายไปไหน ไม่อยู่แล้ว ฮะหาเจอแล้ว กลับไปเรียนต่อเดี๋ยวนี้นะ ยันเล่น
โอ้ เฮ้ยหนูน้อยเอาลูกอมไหมจ๊ะ
เอาด้วย เอาด้วย เอาด้วย
นี่เอาไปเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยอือฮึมันเป็นไปได้ ดูคลิปต่อไป
ฉันเป็นแค่ชายแก่ ช่วยฉันด้วยช่วยหน่อยช่วยฉันที เฮ้ยเธอทำอะไรอยู่น่ะหยุดอยู่นี่เลยนะ
คุณตำรวจ
หยุดยกมือขึ้น ออกมาจากจักรยานของเธอ เฮ้ย
และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าทำตัวไม่ดี โอเค เลิกเรียนได้ Next video. ยะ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 
โอ้ไม่นะไม่นะ
ไม่นะ เป็นอะไรอ่ะอ่าฮะ อ๋ออยู่นี่เอง
โอ้
บายบาย
บายบาย
คลินิกรักษาสัตว์
<gasps> คุณหมอแล้วเมื่อไหร่คุณจะมี
มาแล้วมาแล้ว เชิญเลยค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะนั่งก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง
แพะมันไม่สบายนะ
เดี๋ยวหมอจ่ายยาให้นะ อ้าปาก เก่งมาก เก่งมาก รักษาตัวดีๆ อย่าป่วยอีกนะ
รักษาลูกหมูของผมเถอะนะ
โอเค กินนี่ <gasps> เย้หายแล้ว
บายบาย
บายบายกลับดีๆนะ
บายบาย ขอบคุณมาก บ๊ายบาย ขอบคุณนะ
<gasps> ป่วยมากเลยค่ะหมอมาหาหน่อย โอเค ไปเดี๋ยวนี้แหละรอก่อนนะหมอมีเรื่องสำคัญต้องไปทำก่อน
โอ้ ปวดท้องจังเลย ปวดท้องจัง
มาแล้วค่ะหมอมาแล้ว
โอ้
นั่งก่อน หมอจะต้องผ่าตัด เธอกินน้ำผึ้งเยอะเกินไปเนี่ย ลองกินลูกอมน้ำผึ้งแทนดูนะ
ขอบคุณนะ
โชคดีบ๊ายบาย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยด้วยน่าสงสารจังเลย พาไปอาบน้ำซะหน่อย น่ารักจังเลยเดี๋ยวฉันจะดูแลพวกเธอเองนะ น่ารักมากๆเลย ดูแลตัวเองให้ดีนะทุกคน